มาดูเทคนิคการเพาะฟักไข่หนอนแมลงวันลายอย่างง่ายและประหยัดครับ ไม่ต้องใช้หัวอาหารไม่ต้องใช้รำแต่ใช้เศษผลไม้ครับ ใช้เศษผลไม้ ไปตลาดเมื่อวานนี้ ขอสับปะรดครับสับปะรดที่ช้ำครับขายไม่ได้ครับ ขอแม่ค้ามา สามสี่ ลูกด้วยกัน ครับ ไม่ต้องซื้อครับเอามา ซึ่งวิธีการเตรียมเพาะฟัก ไม่ยากครับ เราอาจจะผ่าครึ่งเลยก็ได้ครับ เราผ่าครึ่งลูก แล้ววางคว่ำหน้าลงหรือไม่ก็ฝานเป็นชิ้นๆ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็วางคว่ำหน้าลงอย่างนี้เลย แต่ว่าส่วนที่มีเนื้อ เราวางไว้ตรงกลางครับ วางไว้ตรงกลางและที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ ใช้ อี เอ็ม ผสมกับน้ำตาลฉีดครับ ฉีด ฉีดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สับปะรดเราเน่าครับ เน่าเสียเนื่องจากแบคทีเรียที่ ไม่ใช้ออกซิเจนครับ แบคทีเรียที่ไม่ดีครับ เป็นแบคทีเรียตัวโกงที่จะมาทำให้ สับปะรดของเราบูดเน่า มีแก๊สพิษเป็นอันตรายสำหรับน้องหนอนของเราครับ หลังจากที่เราเตรียมเสร็จนะครับ ฉีด กากน้ำตาลเสร็จ เราก็เอาไข่ครับ ไข่หนอนแมลงวันลายที่เราขูดมาวางเลยครับ นี่ครับเรามาวางเลย เอาวางนี้เลยครับ วางไว้ข้างบน ซึ่งไข่หนอนแมลงวันลายครับ ที่เราแคะใหม่ๆก็จะใช้กระดาษรอง รองไม่ให้เขาโดนความชื้น ไม่ให้โดนน้ำครับ เพราะว่าไข่หนอนแมลงวันลาย ถ้าเกิดเปียกน้ำโดนความชื้น เปอร์เซ็นต์การฟักจะน้อยครับ หรือไม่ก็ฟักไม่ออกเลย ต้องระวังให้ดี ก็ใช้ถาดพลาสติกอย่างนี้ครับ วาง ก็ถือว่าเสร็จครับ เสร็จขั้นตอน การเพาะฟักและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ห้ามลืมเด็ดขาด ก็คือรำครับ ใช้รำโรยรอบเอาไว้ ใช้รำโรยรอบเอาไว้ กันไม่ให้ หนอนแมลงวันลายที่เพาะออกใหม่ฟักออกใหม่ คลานหนีครับ คลานหนีขึ้นไปขอบกระบะ คลานหนีไปรอบนอกสำคัญครับ จะต้องต้องโรยลำเอาไว้ โรยลำป้องกันเอาไว้ ครับ จากนั้น กันไม่ให้แมลงวันลายมาตอมหรือมาไข่เพิ่มครับ ใช้ผ้าแยงคลุมนะครับ ใช้ผ้าแยงขาวหรือเขียวก็ได้คลุม คลุมเอาไว้เห็นไหมครับ คลุมแล้วก็มัดให้ดีครับ คลุมมัดให้ดี ครับก็ถือว่า เสร็จขั้นตอนครับคลุมแล้วมัดให้ดีครับคลุมแล้วมัดให้ดี อันนี้ก็ใช้อันนี้ก็ใช้มะม่วงครับ มะม่วงก็ได้ทั้งหมดครับมะม่วงสับปะรด วันนี้ได้ไข่เยอะเลย ก็คลุม คลุมก็ถือว่าเสร็จครับ เสร็จขั้นตอนการเพาะฟัก ไข่หนอนแมลงวันลายโดยใช้สับปะรดใช้เศษผลไม้ ครับก็เสร็จขั้นตอน ก็มัดคลุมให้ดีครับเห็นไหมครับเรียบร้อย คลุมให้ดีแล้วก็ยกเข้าชั้นได้เลย ประมาณสักสี่วันเขาก็จะฟักออกทั้งหมด แล้วก็ค่อยๆเติมอาหารครับ เติมเศษอาหารเศษผลไม้ เติมได้หมดครับ ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบวันก็เอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดได้เลย ก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับที่มาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ผ่านช่องน้ำดีวิถีพอเพียงครับ การเพาะฟักไข่หนอนโดยใช้เศษสับปะรดครับ สับปะรดที่เน่าเสีย